ย้ายป่าค่ะทุกคน ป่าที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวเราไปป่าที่สองกัน ทุกคนครับป่าที่สองมีรถมาก่อนเรานะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า เขาจะเหลือไว้ให้เราไหม <laughs> เพราะว่าป่านี้รอบที่แล้วโมได้กันเยอะนะคะ หวังว่าเขาคงจะเพิ่งมาเนาะ ยังไม่เจอสักดอกเลย หรือเขาเก็บไปก่อนหน้าเราหมดแล้ว ต้องดูดีๆนะคะ เฮ้ย อุ่นปติดตรงๆเจอเหรอ อุ่นปติดเขามองไม่เห็นค่ะ ว่า เขาน่าจะเก็บไปแล้วแต่เขามองไม่เห็นนะคะ นู่นค่ะ ข้างต้นไม้ลุงเห็นนะคะ เด้อ สิบอง เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วหนึ่ง สองนะคะ โมเห็นเขาเดินมาแล้วนะคะ ข้างหน้าโม หนึ่งดอกนะคะ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะ สี่ดอกค่ะ คนแก่จะไม่เห็นดอกเล็กๆนะคะ ซึ่ง เราจะเอานะคะ ทักทายเขานะคะ โมเจออันนี้หนึ่งดอก โอ้ย
Ah, t'en as trouvé quand même. Quatre petits.
เฮ้ย
Ah, bah, bravo. Ah, profite.
เขามองไม่เห็นนะคะ เพราะว่า โมบอกแล้วว่าคนแก่นี่นะคะเขาเพิ่งตัดขาข้างๆนี้เลย หรือว่าเขาเว้นไว้โมไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าโมเห็นเขาได้แต่ดอกใหญ่ๆไปนะคะ ดูน้องหลบ น้องรอโมนะคะ แอบส่องตายายนั้นเป็นอย่างดี <laughs> น้องแอบส่องตายายนั้นเพื่อไปกับโมพนะ เข้าค้างตัวเอง นี่อีกหนึ่งดอกนะคะ บอกแล้วว่าน้องแอบโม <laughs> แอบเพื่อรอโมนะคะ อุ้ยนี่หนึ่งดอกนะคะ เห็นไหม ปฏิเถอะ เห็ดโมยังไงก็เป็นเห็ดของโมนะคะ เนาะ เห็ดเรายังไงก็เป็นเห็ดเรานะคะ <laughs> นี่ค่ะ น้องแอบอยู่นี่อู้ทั่ว <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดูเชื้อมันอยู่ปิดไว้ นะ <laughs>
Ah, elle est petite.
เลย
Elle est belle.
นี่ไง คนแก่สองคนเขาจะไม่ โอ้โห สามแฝด
Regardez.
<laughs> หนึ่งดอก สองดอก ตรงนี้ตุงๆใช่ไหม ไม่ใช่
Ça, c'est quoi?
เซโบเล่อะ ลุงเจอสองดอกยังสวยเลย C'est bien. On trouve quelque chose. ลุงก็เจอข้างหน้านะคะ เขามองไม่เห็นทุกดอกหรอก ตอนแรก อู้นี่หนึ่งดอก นี่ ลุง
Non, ils n'ont pas passé ça.
โอ้ ตรงๆอียาเด้อ โอ้โหลุงโดดไปตรงนู้นแล้ว ลุงขา นู่น ทิ้งหลานเลย <laughs> น้องแอบอยู่ในตอไม้นะคะ อุ้ย ขอโทษทีเด้อสัน น้องแอบ รอโมนะ น้องรอโม นี่สวยมากเลยเว้ย ทุกคนค่ะ โมเจอเห็ดผึ้งเลือดค่ะ สี่ดอกเลย โมเอาไปนะคะ เพราะว่าโมจะกิน <laughs> เหลือบมาเห็นน้องอยู่ตรงนี้ งัดทางงัดนะคะ น้องมีสามสาวนะคะ
Il a trouvé ce
<laughs> สามสาว นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งสาวนะคะ นี่ เป็นไง เจอน้อง หนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆเขาพากลับบ้านไปหมดแล้ว เหลือแต่ดอกเล็กๆให้เรา <laughs> เห็ดผึ้งเลือด
Hein? Bello celui-là.
เว้ย le rouge
Regarde des mecs. Hein?
Le rouge บ่เลย
Non, il est rouge. Il est pas bon, hein?
น้องมันดักรออยู่ตรงนี้ นี่อีกหนึ่งดอก กลัวไม่ได้ไปด้วยนะ ดักทาง เจอแล้ว <laughs> น้องถูกแทะนิดนึง แต่สวย อุ้ยนี่อีกดอกนึง เดี๋ยว นี่เห็นแต่หัว ปิดไว้ก่อน เดี๋ยว ตรงนี้ รอยกินไปนะคะ แต่ว่าขาน้องคือแบบหูใหญ่มาก
Je l'avais dit qu'il y avait encore derrière.
เอาไม่ได้แล้ว เฮ้ย แต่ว่าเจออยู่ตรงนู้นหนึ่งดอก ไม้ค้ำหัวอยู่